เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาอัด Minecraft 1 ถึง 100 วันนะ และก็อีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยน skin มาด้วย ว้าว นี่ skin โอเค ช่างมันเถอะ อันดับแรกนะ คือผมไปตัดต้นไม้มาแล้ว คือเมื่อกี้นี้ที่ผมอัดไปเมื่อกี้ใช่ไหม มัน fail แล้วผมก็ต้องมาอัดใหม่ ก็คือคลิปนี้แหละ โอเคมาดูกัน แต่ว่าหนึ่งคลิปจะเป็นต่อ1 ถึง 10 วันก่อนนะเข้าใจนะ เข้าใจ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ต้นนี้ยังตัดไม่เสร็จเลย จะไปต้นอื่นซะแล้วโอเคตัดเสร็จ ช่วงนี้ก็เป็นหวัด EP 2นะ <laughs> เป็นหวัดทุกวัน มาชึบอีกต้นหนึ่งใช่ไหม โอเคใช่ ลงตัดล่างชึบแล้วก็เยอะมาก โอเคผมเกือบได้หนึ่งชุดเลย แล้วก็ผมก็จะพยายามสร้างบ้านตรงแถวๆนี้นะ ผมจะโอ้นี่ไงตรงนี้ สร้างได้แต่ว่ามันมีต้นไม้เยอะเกินไป ก็คือตรงนี้เนี่ยสร้างได้นั่นแหละ ต้องให้ต้นไม้ต้นนี้เอ๊ะผมรู้สึกว่าเสียงผมมันเริ่มเพลียแล้วก็พูดไม่ตรงตลอดเวลา โอเคผมว่าผม โอเคช่างมันเถอะ ตัดกิ่งดีไหมโอเคช่างมันเถอะแล้วไม่ปลูกไม่ปลูกอย่าปลูกเลยอย่าปลูกเลยเดี๋ยวอย่าปลูกเลยโลทิ้งไปบอมเดี๋ยวก่อนนะนี่ใบองค์ป่าใช่ไหมมีหมาอ่ะโอเคเราจะไม่ไปตบหมานะถ้าเราตบหมาเวรกรรมก็น่าจะไปแบบบุบบับบุบบับเลยแหละสปาวสองตัวเลยเหรอว้าวแสดงว่าไบโอมนี้หมาเยอะนั่นแหละโอเคโตชิดเกือบแล้วเบะสวัสดีน้องหมาทำไรถ้าตีหมานี่ก็คือโดนน่าจะโดนลุมสกรรมเพราะว่ามันมีสองตัวโดนลุมสกรรมแน่นอนแล้วหมามองหน้าผมโคตรหลอนเลยนะโอเคแล้วว่าเราต้องสร้างบ้านเล็กๆแทนแล้วล่ะ นี่คือ Minecraft 1 ถึง 100 วัน ว้าวไม่มีอะไรเลย epic มาก ต้องสร้างบ้านแบบนี้เอาแล้วกัน ว้าว ว้าวโอเคช่างมันเถอะ ต้องสร้างบ้าน โอเคมันเล็กเกินไอ้มันเล็กเกินตัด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 ไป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  เอาล่ะกลับมาอีกรอบหนึ่งผมก็ไม่ได้คิดเลยว่า มันจะต้องใช้ไม้ด้วยมัน epic มาก และตอนนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเสียงเอฟเฟกต์ไอมากเลย มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่แบบ งงมาก ใช่ เปิดไปแล้วเปิดหลายรอบเลย แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงผมร้องเพลงก็เพลงของSkibidi Toilet นะ เพลงของคนสร้างก็คือ ไม่สิมัน ไม่สิคนสร้าง Skibidi Toilet ไม่ใช่เป็นคนสร้าง โอเคช่างมันเถอะ แต่เดี๋ยวผมจะอัด Skibidi Toilet ในภาคหน้า โอ้โห โอ้โหดาวดาว ซอมบี้ใต้น้ำเบื่อเบื่อติดติด เบื่อแบบภาษาอังกฤษนะเมื่อกี้โอเคไปต่อ เดี๋ยวเก็บไว้ด้วยยังไม่มีเตียง ผมต้องพยายามฆ่าแกะด้วยเพราะว่าผมไม่มีเตียงนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ต้องนี่ ผมต้องหาเสบียงแล้วล่ะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีเสบียงอะ จากที่มันจะมีเสบียงโอ้4 อันอีกแล้ว โชคดีกันนะ โอเคช่างมันเถอะ นี่3ดูได้ ดูจากความสูง โอเคผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเก็บ sugar cane ด้วยนะเพราะว่ามันเอาไปทำเป็นกระดาษได้แล้วมันก็เอาไป craft เป็นอะไรได้นะ ผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เล่น Minecraft มานานมาก นะตอนนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยแหละไม่ได้เล่น Minecraft มา5 เดือนแล้ว Epic ว้าว โอเคเราว่าเราไปสร้างบ้านแล้วก็ข้ามคืนข้ามวันที่1กันไปเลย โอเควันที่1ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งผมโคตรโชคดีเลยเพราะว่าเจอบ้านวิลเลจเจอร์ แล้วจะเปิดทำไมล่ะ แล้วผมเล่นโหมด hard อยู่ด้วยอันนี้โหมด hard เพราะว่าผมเพื่อความท้าทาย โหมด hard ดูได้นะ ว้าว โอเค Minecraft Bedrock มันอาจจะช้าหน่อย นี่ไงเนี่ยโหมด hard โหมด hard เลยนะ โหมด hard นี่ชาวบ้านไม่ค่อยฉลาดใช่ไหมนะ ผมว่าผมไม่ต้องสร้างบ้านแล้วผมอยู่ในหมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยดีกว่า ต้อง set spawn ไว้ละ วิ่งมีน้ำอยู่ดี จะได้ไปเอาถังขโมยถังเอ้ยทำขโมยถัง bucket ด้วย โอ้ ของดีของดี อันนี้ของดีอยู่ ให้หมวกด้วย หมวกฟรี หมวกฟรี ใส่ไปเลย ไป จู่ๆมันก็หันมามองหน้าผม โอเค แล้วก็ เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็แค่ไป หาพวกอื่นๆนะ แล้วผมก็เจอไอ้มันฝรั่ง ที่มันดิบด้วยแหละ ไม่ใช่ดิ มันฝรั่งที่มันติดเชื้ออะไรสักอย่างมันเถอะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ ข้ามไปว่าต่อไปแม่งเลย เอาล่ะ เช้าวันใหม่ ได้ไอ้นี้ แล้วผมก็ไปฆ่า iron golem มาด้วย เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วผมก็ได้แอปเปิลทองมาจากไอประตู Nether ที่มันพังนั่นแหละ ซึ่งไม่รู้ ซึ่งผมได้ของแบบนี้มาแล้วก็ได้แอปเปิลทองมาด้วย ซึ่ง อย่าเรียกเลยว่าโชคร้ายเรียกว่าโคตรโชคดี ไม่มีรองเท้าใส่เลยแล้วกัน ไม่มีรองเท้า แล้วก็ วางด้วย แล้วก็เอามาทำเป็น แบบนี้ ใช่ ผมได้เหล็กฟรี โคตรดีเลย สำหรับวันที่แล้วเนี่ย โคตรจะดี นะ ในวันที่2ดีมากเลย ตอนนี้ก็วันที่3นะ ซึ่งบ้านนี้เนี่ยมันมีความจนอยู่ นะหนึ่งเลย หนึ่งเลยไม่มีไอ้ที่มัน เผานั่นอะ ผมโคตรเครียดเลย ว้าวว้าวแหลกแหลกแหลก โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยอะไรทำอยู่นะ เพราะว่า แต่ผมก็ต้อง ผมก็ต้องใกล้จะออกจากหมู่บ้านนี้แล้ว เพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ย มันมีแต่ความแบบ ยังไงดีอะรันทดอะ โอ้ ผมว่าผมต้องออกจากบ้านนี้ก่อน ดีไหม ท่านผู้ชมคิดว่าดีไหม ไงเนี่ยโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ที่ผมเก็บไอ้ นั่นแหละมันมาจากวันที่แล้วเพราะสิ่งนี้แหละ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ผมสงสัยว่า ถ้าผม เดี๋ยวถ้าผมเอาไป เอา นี่ บล็อก นี้มาวาง epic โดนเผา ผมมีวิธีนะเอาบล็อกพยายามเอาบล็อกไม้มากั้นให้เร็วที่สุด แล้วก็ดับไฟ ให้เร็วที่สุดเช่นกัน แค่นี้ก็ได้แล้ว ประตู นี้เถอะ แต่ว่า โอ้โคตรเครียดเลยตรงนี้ โอ้ Minecraft 1.18 พอเวลามันมีไอ อะไรนะ ผมจำไม่ได้ไอ้ที่มันติดประตู Nether ที่พังอะ นี่ตรงนี้ด้วย รันทด รันทดจริงๆถึงแม้จะมีของดีแต่ก็ยังรันทดอยู่ดี <laughs> คิดดูดิวันนี้ โอเคแต่ว่าผมอยู่ต่อได้อยู่นะ อีกอย่างนะผมขอเปลี่ยนจาก10วันเป็น5วันนะ เข้าใจนะ แล้วก็วันนี้ผมก็แค่เดินเล่นๆแล้วก็มาดูสวน แล้วกัน โอ้โตหรือยัง ว้าวผมไม่ได้เล่น Minecraft นานเกินไปจนผมไม่รู้เลยว่าอันไหนมันโตแล้ว epic จริงๆ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนนะพรุ่งนี้อาจจะโตก็เป็นไปได้ แต่ผมสงสัยว่า sugar cane สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ไหม ว้าวทำได้ sugar cane ทำเป็นปุ๋ยได้นะ ผมไม่รู้ รอบนี้ ว้าวเมื่อก่อนทำได้ โอเคช่างมันเถอะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ จบไปแค่นี้นะแล้วก็ต่อไปวันที่4นะโอเคข้ามไปในวันที่4เลย เอาล่ะตอนนี้ก็ตอนคืนแล้วนอนกันดีกว่านะ ช่างมันเถอะ ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยก็คือ วันที่4เป็นที่เรียบร้อยนะเหลือแค่วันสุดท้ายแล้ว นี่วันที่4โอสเกล เอาเลยแล้วกัน ชึบพุ่งเข้าใส่เลยเพราะว่ามันโดนแดดเผา นี่ผมก็ยังเล่นโหมด hard อยู่นะ อย่าคิดเลยว่าผมจะเล่นโหมด easy อ่ะเพราะว่านี่มัน1 ถึง 100 วัน ยังไงผมก็ต้องแบบท้าทายตัวเองด้วยไงเพราะว่าผมเก่ง Minecraft แล้วไง แต่ว่ามันมีรอบหนึ่งที่ผมตายอยู่ตอนหลังไมค์ เก่งเก่งจริงๆอ่ะเก่งแต่ตาย <laughs> เก่งแต่ตายอ่ะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมต้องการ บางสิ่งบางอย่างหนึ่งเลยคือผมต้องการพวก ไงดี เอาช่างมันเถอะ ผมต้องการหาวัวนะ โอเคเดี๋ยวไปหาวัวก่อนเผื่ออาจจะมีวัวแถวๆนี้ก็ได้ถ้ามันเกิดนะ แล้ว หมู่บ้านนี้ไม่เลี้ยงอะไรกันเลย หมู่บ้านนี้ไม่เคยเลี้ยงอะไรกันเลยใช่ไหมเจ้าแมวใช่ไหมไม่เคยเลี้ยงอะไรเลยเอาเดินหนีไปแล้วพอผมวิ่งใส่ ผมคิดว่าผมจะกระโดดตีมัน วิจิโคอ่ะวิจิโคตีอ่ะ โอเค ข้ามไปวัดต่อไปเลยดีไหมแอปเปิลทองมันกินได้เลยไหมโอเคเรานี้ด้วยโอเคช่างมันเถอะ ว้าวเทรด โอเคผมต้องการอีก3อัน ผมสงสัยว่าหมู่บ้านนี้มีแค่2คนหรือไง ใช่มี3คนนี่ <laughs> หมู่บ้านนี้มีอย่างน้อยเลย โอเคช่างมันเถอะข้ามไปวันต่อไปเลยแล้วกันนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำเลย นะ ตั้งแต่วันที่2กับวันที่2หรือวันที่3เนี่ยแหละไม่มีอะไรทำเลย ยกเว้นวันที่4มีอยู่วันที่4ยังพอมีอยู่ นิดนึง ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ช่างมันเถอะ ไปนอนกันดีกว่า ลืมไปเลยนี่อย่างต่อเช้า โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะยืนรอตรงนี้ AFK สักแป๊บหนึ่งแล้วก็รอให้มันตอนคืนนะ เอาละ เย่วันที่5แล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะวันนี้คือวันที่5แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโชว์เดี๋ยว F5 ไม่ต้อง F5 ดีกว่าช่างมันเถอะ ค่อยไปปรับปุ่ม F5 โอเคสำหรับแค่นี้เราไปกันแล้วนะเบย